สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิมิตพิศวง พบกับดิฉันอาจารย์ฟาง เรื่องราวที่ดิฉันจะนำเสนอในวันนี้ เป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่ไปทำงาน แต่ตอนขากลับบ้าน ตัวไม่ได้กลับ เรื่องราวต่อไปนี้ยืนยันว่าคนเราเมื่อสิ้นชีวิตไม่ได้สูญหายไปเลย หากแต่ยังเกิดต่อไปอีก สำหรับรายนี้เกิดเป็นโอปปาติกะ เมื่อสิ้นชีวิตจากร่างมนุษย์แล้วเกิดใหม่ทันทีเกิดเป็นโอปปาติกะ คือผุดเกิดร่างกายสมบูรณ์ทันทีในรูปเดิม แต่เป็นกายทิพย์ คนไม่อาจจะเห็นกายทิพย์ได้ด้วยตาเนื้อ แต่หากโอปปาติกะต้องการให้เห็นก็สามารถที่จะมองเห็นได้ นางสาวชุลีรัตน์ เธอเป็นคนดีมาก เมื่อเล่าเรียนสำเร็จก็ทำการงานอาชีพเป็นหลักเป็นฐาน เธออยู่กับมารดาและอาหญิงที่บ้านกรุงเทพ ทำงานในโรงงานแห่งหนึ่งที่อ้อมน้อย ไปเช้าเย็นกลับเธอเป็นเด็กดี แต่ไม่ทราบว่ากรรมเก่าอะไรในอดีตชาติถึงได้มาตัดรอนชีวิตของเธอด้วยอายุเพียง ยี่สิบเอ็ด ปี เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม หยุดพักงานกลางวัน เธอออกจากโรงงานจะไปทานอาหาร ขณะเดินข้ามถนน ได้ถูกรถยนต์ชน มีอาการสาหัสมาก มีคนช่วยนำส่งโรงพยาบาลศิริราชแต่เธอก็ไม่สามารถทนพิษบาดแผลได้ ได้ถึงแก่กรรมที่โรงพยาบาลศิริราชในเย็นวันเดียวกัน ทางบ้านที่อยู่ของเธอทางฝั่งพระนคร ยังไม่มีใครรู้เรื่องราวของอุบัติเหตุในครั้งนี้ พอตกตอนเย็น เธอกลับถึงบ้าน แต่เป็นโอปปาติกะในร่างเดิมกลับมา กายเนื้ออันปราศจากวิญญาณของเธอก็ยังคงอยู่ที่โรงพยาบาลโอปปาติกะของแม่หนูชุลีรัตน์ได้ไปปรากฏในร่างธรรมดาของเธอ แก่คนในบ้าน อาหญิงของเธอได้เห็นเธอมีพฤติการที่แปลกไป เห็นแม่หนูชุลีรัตน์ได้ไปนั่งถ่ายปัสสาวะอยู่ในที่ที่ไม่สมควรจะถ่ายปัสสาวะ อาหญิงของเธอจึงว่า อาหญิงของเธอจึงว่าที่นั่นไม่สมควรจะถ่ายปัสสาวะเลยนะ หลานสาวไม่พูดอะไร ลุกจากอาการนั่งถ่ายปัสสาวะ แล้วก็เดินขึ้นบ้านเดินสวนทางกับคุณแม่ของเธอ ก็ไม่ได้พูดอะไร เดินผ่านเลยเข้าห้องนอน คุณแม่ของแม่หนูเข้าใจว่าบุตรสาวเข้าไปเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวตามปกติ หลังจากกลับจากงาน คุณแม่ของเธอก็เดินลงมาข้างล่าง ต่อมาไม่นานก็มีคนจากโรงพยาบาลศิริราชมาบอกข่าวการตาย แต่ทางคุณแม่และคุณอาหญิงไม่เชื่อ ยืนยันกับคนที่นำข่าวมาบอกว่าลูกสาวของตนกลับมาเมื่อครู่นี้เองกำลังขึ้นไปเปลี่ยนเครื่องแต่งตัว ชายผู้ส่งข่าวจากโรงพยาบาลศิริราชก็ยืนยันว่านางสาวชุลีรัตน์ถึงแก่กรรมแล้ว ศพอยู่ที่ห้องเก็บศพของโรงพยาบาลจึงมาส่งข่าวให้ญาติจัดการศพต่อไปคุณแม่ของนางสาวชุลีรัตน์ก็ต้องการให้บุตรสาวของตนออกมาแสดงตัวให้คนจากโรงพยาบาลทราบว่าทางโรงพยาบาลอาจเข้าใจบุคคลผิดตัวก็ได้จึงได้ตามขึ้นไปดูในห้องของลูกสาวและได้เห็นลูกสาวนอนคลุมโปงอยู่ในห้องทั้งที่ยังไม่ได้เปลี่ยนเครื่องแต่งตัวคุณแม่แปลกใจจึงร้องเรียกลูกสาวให้ออกมานางสาวชุลีรัตน์ออกมายืนตรงหน้าคุณแม่ก็ไม่พูดอะไรแต่ปรากฏว่ามีเลือดไหลอาบหน้าเปื้อนแดงทั่วทั้งร่างแล้วร่างโลหิตโทรมของลูกสาวก็หายไปทันทีคุณแม่ของเธอเห็นเช่นนั้นก็ตกใจสุดขีดได้เป็นลมสลบไปศพของนางสาวชุลีรัตน์เจ้าภาพก็ได้จัดการทำบุญฌาปนกิจไปตามประเพณีและได้นำอัฐิของเธอมาบรรจุไว้ที่วิหารคดวัดโสมนัสวิหารวันที่ทำบุญบรรจุกระดูกนั้นคุณแม่ของเธอที่รักและอาลัยเธอมากที่สุดก็ยังโศกเศร้าจนเป็นลมสลบไปอีกขอให้โอปปาติกะของแม่หนูชุลีรัตน์ไปเกิดในภพภูมิที่ดีมีความสุขต่อๆไปเถิดถ้าการเผยแพร่เรื่องราวของเธอไปช่วยส่งเสริมศรัทธาประสาทะของบุคคลให้ประกอบการบุญการกุศลยิ่งยิ่งขึ้นก็ขอให้บุญกุศลนั้นช่วยไปส่งเสริมเป็นความสุขของหนูชุลีรัตน์ด้วยเถิดเรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโอปปาติกะลุงอ่อนผู้ประสบกับโอปปาติกะลุงอ่อนคือคุณมาลีกาหลงครั้งที่คุณมาลียังเป็นเด็กอายุประมาณสิบสามปียังเรียนหนังสือที่บ้านตำบลสางโคกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีเมื่อประมาณสิบห้าปีมาแล้วนามสกุลเดิมของเด็กหญิงมาลีคือเชื้อแถวเพื่อนบ้านใกล้เคียงของเธอบ้านหนึ่งเจ้าของบ้านชื่ออ่อนหนูมาลีเชื้อแถวเรียกตาอ่อนว่าลุงอ่อนเป็นที่รู้จักว่าที่บ้านลุงอ่อนมีอันจะกินสักหน่อยคืนหนึ่งถึงคราวลุงอ่อนชะตาร้ายพวกโจรเข้าปล้นบ้านตัวลุงอ่อนเองก็พยายามเล็ดรอดหนีออกจากบ้านไปได้แต่ก็ไปไม่ตลอดแกวิ่งออกไปทางทุ่งนาแต่ก็มีโจรบางคนรู้เห็นวิ่งตามแกไปทันและยิงถูกลุงอ่อนล้มตายลงในแปลงนานั่นเองเหตุการณ์ปล้นสงบลงตอนกลางคืนแต่คนในบ้านไม่ทราบชะตากรรมของลุงอ่อนจนกระทั่งรุ่งเช้าได้ตามหาไปพบลุงอ่อนนอนตายเลือดโสมอยู่ที่ทุ่งนาได้มีคนตามไปดูกันจำนวนมากหนูมาลีเชื้อแถวก็ไปดูกับเขาด้วยได้เห็นศพลุงอ่อนนุ่งผ้าสรงใส่เสื้อคอกลมสีขาวหมู่ญาติก็นำศพไปที่วัดจัดการฌาปนกิจตามประเพณีต่อมาประมาณสามวันเวลากลางคืนดึกมากแล้วแสงจันทร์สว่างหนูมาลีเชื้อแถวลุกออกจากมุ้งได้มาถ่ายปัสสาวะที่ชานเรือน ถ่ายปัสสาวะเสร็จ ยืนขึ้นมองลงไปที่พื้นดิน เลยชานเรือนออกไป แสงเดือนยังกระจ่างอยู่ แลเห็นตาอ่อนยืนเฉยอยู่ที่พื้นดิน นุ่งผ้าสรง ใส่เสื้อคอกลมสีขาว ชุดเดียวกับที่ติดร่างตาอ่อนนอนตายจำได้ชัดเจน ตาอ่อนแกยืนนิ่งๆ ไม่แสดงอาการอะไร หน้าตาอ่อนหันมาทางหนูมาลีเฉยอยู่ เข้าใจว่าแกกำลังมองดูหนูมาลี ฉันเพื่อนบ้านที่รู้จักชอบพอกัน หนูมาลีเชื้อแถวใจเต้นแรง รีบก้าวเร็วเข้าไปในมุ้ง ตาอ่อนไม่ได้ตามขึ้นมาบนบ้าน หนูมาลีใจเต้นแรงอยู่นานกว่าจะสงบ และจำภาพโอปปาติกะตาอ่อนติดตา จนกระทั่งโตเป็นผู้ใหญ่ ตาอ่อนถูกยิงตายเป็นโอปปาติกะ แกก็คงมาเยี่ยมบ้านแก และอาจจะเดินมาตามบ้านใกล้เรือนเคียง จนกระทั่งได้พบกับหนูมาลีโดยบังเอิญ นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง ยืนยันว่าคนตายไปแล้วเป็นโอปปาติกะ ไปไหนมาไหนได้ ไม่ใช่ตายแล้วศูนย์ ดังที่บางคนเข้าใจ ถึงแม้ว่าร่างโอปปาติกะนั้นจะเลือนหายไป แต่บางทีอาจจะยังเฝ้ามองอยู่ในมิติที่เราไม่อาจจะเข้าถึงได้ เมื่อกรรมยังไม่สิ้น วัฏจักรของชีวิตก็ยังคงต้องดำเนินต่อไป โอปปาติกะที่ปรากฏตัวขึ้นอาจจะเป็นเครื่องเตือนใจให้เราระลึกเสมอว่าทุกสิ่งล้วนเป็นไปตามกรรม ไม่มีใครหนีพ้นไปได้ หากท่านผู้ฟังชอบฟังเรื่องราวของความลี้ลับพิศวง เรื่องราวของคนระลึกชาติ เรื่องราวของกรรม อย่าลืมกดติดตามช่องนิมิตพิศวงเอาไว้ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ดิฉันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ